เอาละครับคนโทจิฟูชิคุโระก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาที่เราจะมาดูความสามารถเขานะครับทุกคนว่าสกิลเป็นยังไงกันบ้างลำดับการอัพสกิลควรจะอัพประมาณไหน memory ที่ใช้ควรจะเป็นยังไง รวมไปถึงเรื่องว่าจัดทีมแบบไหนดีที่สุด ตัวละครคู่หูของเขาเนี่ยควรจะเป็นใคร รวมไปถึงว่าโอเค สรุปสุดท้ายแล้วตัวละครนี้ สุ่มดีไหมทุกคน อันนี้คือน่าจะเป็นคำถามที่หลายคนรู้นะฮะ แต่ประเด็นคือผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับทุกคนคือผมเปิดไม่ได้นะฮะ <laughs> ก็ วันนี้อาจจะไม่มีการ showcase นะครับทุกคนก็จริงๆเปิดได้ในดีลอง แต่ว่ามันคงจะเป็นการ showcase ที่ไม่ได้เห็นความอลังการอะไรของโทจิเท่าที่ควรนะครับ ดังนั้นวันนี้ผมจะมาสรุปทุกอย่างเกี่ยวกับโทจิฟูชิคุโระก่อนไปดูข้อมูลกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะ เราไปดูข้อมูลกันเลยดีกว่าครับ ไปโอเคครับ เริ่มแรกที่สุดเลยคือตัวละครเนี้ยทุกคน คือเป็นตัวละครสายกายภาพแบบล้วนๆนะฮะไม่มี stat คุณใสเลยนะครับทุกคนคือแบบเป็นตัวละครที่แบบ ชัดๆเลยนะครับทุกคนว่าแน่นอนยังไงเขาก็ต้องเล่นทีมกายภาพนะครับซึ่งเป็นสีแดงเนี่ยนะครับทุกคนอันเนี้ยน่าคิดนิดนึงนะครับเพราะว่าหนึ่งคือสีแดงเนี่ยเป็นสีที่เรามีตัวละครเก่งๆอยู่แล้ว อย่างเช่นยูตะใช่ไหมทุกคน แล้วในอนาคตเนี่ยอาจจะมี โกโจร่างอาณาเขตด้วยนะครับซึ่งจะเป็นตัวสีแดง ซึ่งสีแดงเนี่ยเป็นสีที่อาจจะไม่ได้ขาดมากในจุดนี้นะครับทุกคนอันนี้อาจจะเป็นข้อลบนิดนึงนะฮะก็ตัวละครนี้นะครับ special ของเขาเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ไม่ใช้ mana เลยทุกคนไม่มีการใช้ mana ใน skill เลยนะฮะ แล้วก็ตัวละครก็คือไม่มี mana ด้วยก็คือเหมือนตามในอนิเมะมังงะเด๊ะๆคือเป็นตัวละครเป็นคนที่ไม่มี สายเวทนะครับไม่มีพลังสายเวทเลยศูนย์นะครับดังนั้นนะฮะเราไปเริ่มดู stat กันก่อนนะครับก็เนี่ย stat เห็นเลยนะครับอันนี้คือเป็นที่ปลุกพลัง 5 เกรด 11 นะครับทุกคนก็คือตัวทดลองตัวอย่างของเขาแหละนะครับผมมายืมหน่อยนะฮะก็จะเห็นว่าเนี่ยคือ stat กายภาพเนี่ยอยู่ที่ 7,900 เลยสูงมากๆนะครับทุกคนคือถ้าปกติก็คงจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 6,000 อะไรประมาณเนี้ยนะฮะซึ่งและเนี่ยดูทุกคนเกรด ulti เนี่ยเต็มอาจจะยากไปนิดนึงเพราะว่า 1,363 เนี่ยก็เป็นตัวเลขที่ไม่น้อยเลยนะฮะตัวละครที่ คือน่าจะเก็บ ulti ยากแต่ว่า ulti เป็น ulti หมู่ไงนะครับก็ส่วนใหญ่ตัว ulti หมู่เนี่ยจะเกรด ulti เยอะนิดนึงนะครับก็ แกว่งๆได้แหละนะครับแต่ ulti ตัวนี้ดีมากจริงนะครับเราไปเริ่มดูที่ skill กันเลยนะฮะ skill แรกสุดเนี่ยนะครับทุกคนเป็น skill ตีแล้วทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff คือโดนคีง่ายขึ้นซึ่ง skill เนี้ยจะเป็น skill สำคัญเลยนะครับเพราะโทจิเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ต้องการให้เราตีติดคีนะครับเดี๋ยวรู้กันนะครับว่าทำไมถึงจำเป็นจะต้องคลีนะฮะเดี๋ยวดูตรงจุดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ในจุดนี้นะจะมีการเป็นตีเป็นกายภาพ2ฮิตนะครับทุกคนแล้วก็แน่นอนว่าทำให้ศัตรูติดคีง่ายขึ้นที่เวล10เนี่ยอยู่ที่ 2.6% เลยนะครับก็ค่อนข้างดีนะฮะแต่ประเด็นคือมันเป็นเป้าหมายเดี่ยวเนี่ยแหละนะฮะที่อาจจะเป็นปัญหาได้เล็กน้อยนะครับแต่ติดอยู่3 turn แล้วก็ถือว่าโอเคนะฮะส่วน skill ที่2เนี่ยจะเป็น skill ที่ damage แรงที่สุดของโทจิเลยนะครับสูงสุดนี่ที่เลเวล10เนี่ยนะควรเกือบ 500% แรงมากเหมือน ulti เลยนะครับทุกคนไม่พอนะครับมันจะเป็น skill ที่ไม่สนเอฟเฟกต์พวกลด damage ของศัตรูด้วยดังนั้นเนี่ยก็คือเป็นเอฟเฟกต์ตีทะลุเกราะนั่นแหละนะครับคือ โหดมากๆนะครับก็ตามสไตล์ตัวละครเขาเลยนะฮะ แล้วก็ skill ที่3เนี่ยจะเป็น skill ที่จะเน้นเรื่องเบรกนะครับทุกคน break damage สูงมากก็คือเอาไว้ตีเบรกบอสเบรกอะไรเบรกศัตรูทั้งหลายนะครับทุกคนคืออันนี้คือสำคัญมากนะฮะแล้วไม่พอเนี่ยทุกคนมันจะมีเรื่องของคุณสมบัติพิเศษก็คือการตีทะลุโล่ นะครับ Attack Nullification เนี่ยก็คือเหมือนโล่ของโกโจอ่ะทุกคนโล่โกโจที่จะกันแทบจะทุกอย่างคือ skill นี้คือจะลบโล่โกโจทิ้งไปเลยเอาง่ายๆศัตรูบางตัวมันจะมีโล่แบบนั้นนะครับก็เจออันนี้เข้าไปก็คือหายไปเลยนะฮะแล้วไม่พอมีลบ buff ศัตรูด้วยนะครับอันนี้ลบ buff ศัตรูเนี่ยฟังดูแข็งแกร่งมากทุกคนใช่ไหมเพราะว่าบางบอสบางตัวมันจะมี buff พวก buff เพิ่ม damage หรือ buff อะไรเงี้ยแต่ต้องวงเล็บนิดนึงนะครับทุกคนมันจะมีบาง buff ที่มันก็ลบไม่ได้นะครับแล้วก็มันจะไล่เรียงจาก buff ล่าสุดนะครับอย่างเช่นบอสเพิ่ง buff turn ที่แล้วเนี่ยเราก็จะลบ buff นั้นนะฮะโอเค ก็อันเนี้ยทำ damage 2 hit นะครับเป็นกายภาพเช่นเคยนะฮะก็หลักๆคือความสำคัญของ skill นี้คือการเบรกศัตรูลบ buff แล้วก็ตีทะลุโล่นะครับทุกคนก็ damage ไม่ได้แรงเท่า skill 2แน่นอนแต่ว่าประโยชน์เนี่ยแน่นมากนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วย ulti นะครับ ulti เนี่ยทำหน้าที่เหมือน skill 3เด๊ะๆเลยนะครับจะมีต่างกันแค่ตรงเดียวก็คือมันไม่มีการเพิ่มเรื่องของเบรกเข้ามาแหละนะครับทุกคนแล้วไม่พออันนี้เป็น skill หมู่ด้วยนะครับตัวเลขสูงมากที่เลเวล10เนี่ยเกือบ 1,600% เข้าไปเลยตีเป็นกายภาพเพียวๆนะครับอันนี้คือ ulti ที่ดีมากๆนะครับส่วนเวลาที่เราตีประสานเนี่ยจะมีการเพิ่มกายภาพอีก 20% ให้ตัวเองด้วยนะครับแล้วก็คู่หูเรานะครับที่ประสานด้วยกันเป็นเวลา3 turn ไม่พอจะมีบวก damage เพิ่มอีก 128% นะครับประสานก็ค่อนข้างดีนะครับทุกคนแล้วตัวละครนี้นะครับพลาดไม่ได้ก็ต้องมี auto และมี auto ถึง2เลยทุกคน auto แรกเนี่ยจะเป็นการที่โอเคเราเข้าสนามมานะเพิ่มไปเลย 50% damage กายภาพนะครับทุกคนคือติดไปเลยติดตัวไปเลย 50% และไม่พอเนี่ยมีการ heal เลือดทุก turn นะครับ turn ละ 3.5% แล้วแถมมีลด damage ที่ตัวเองได้รับอีก 15% นะครับก็จะเป็นตัวละครที่คือ auto เพิ่มอะไรมาหลายๆอย่างมากนะครับไม่พอนะครับทุกคนมีเรื่องที่สำคัญมากๆก็คือไอการหลบพิเศษของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นหลบแบบพิเศษแบบที่แม้ว่าศัตรูจะมีพวกตีการันตีฮิตเนี่ย ก็ไม่โดนนะครับทุกคนไอ้พวกการันตีฮิตก็ให้นึกถึงพวกโจโกะอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเวลาที่มันกางอาณาเขตแล้วมันจะตีโดนตลอดอะที่แบบโล่ของโกโจที่แบบควรจะไม่โดนก็คือโดนอะ อันนี้ก็คือยังหลบได้อยู่นะครับแต่โอกาสหลบอาจจะน้อยนิดนึง 20% นะครับก็เน้นดวงเน้นโชคกันหน่อยนะฮะส่วนต่อมาเนี่ยก็คือตัวละครเนี้ยจะไม่โดนผลของสถานะบาง skill บางอย่างนะครับทุกคนอันนี้ผมยัง confirm ไม่ได้ว่าสถานะหรือ skill อะไรบ้างที่ไม่โดนเนาะ ก็ใครที่รู้ก็ลองคอมเมนต์มา บอกกันได้นะฮะโอเคส่วนต่อมาก็คือ เรื่องของการเวลาที่เขาตีคีเนี่ยนั่นแหละตรงนี้แหละนะครับทุกคนคือเมื่อไรก็ตามที่โทจิตีคีนะครับทุกคนจะมีโอกาส 50% ที่เราจะได้การันตีฮิตนะครับทุกคนก็คือเอาง่ายๆคือจะตีโดนตลอดแต่มีโอกาสแค่ 50% ที่จะติด นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญที่เราต้องมีคีแต่ที่สำคัญมากกว่าคือตรง auto 2นะครับทุกคนเมื่อเราคีเนี่ยจะได้เพิ่ม stat กายภาพเรา 15% นะครับอันนี้ก็จะเข้าโหมดพิเศษกายภาพแหละนะครับทุกคนแล้วพอเราตีคีอีกรอบเนี่ยทุกคนในขณะที่เราอยู่ในโหมดพิเศษกายภาพเนี่ยมันจะแทนที่เป็น 25% แทนที่นะครับทุกคนไม่บวกเพิ่มนะฮะอันนี้คือตอนแรกเราได้ 15% ถูกไหมแล้วพอเราคีอีกทีเราจะเปลี่ยนเป็น 25% นะครับไม่แล้วก็จะสุดแค่นี้แล้วนะครับทุกคนก็นั่นแหละเหตุผลว่าทำไมตัวละครนี้ถึงจำเป็นต้องเน้นคีนั่นเองนะครับเพราะว่าจะมีการเพิ่มกายภาพจากการที่คีได้ไม่พอแถมมีโอกาส 50% ที่จะออกเป็นการันตีฮิตด้วยนะครับทุกคนโอเคก็ตัวละครนี้โดยรวมคือ skill ความสามารถเนี่ยนะครับทุกคนเห็นได้ชัดเลยว่าจะเป็นตัวที่เอาไว้จัดการพวกตัวมีโล่ทั้งหลายแหละนะฮะตัวโล่ตัว buff ทั้งหลายเนี่ยเจอตัวนี้เข้าไปเรื่องใหญ่แน่นอนนะครับโอเคครับส่วนเรื่องลำดับการอัพ skill ของโทจินะครับแน่นอนที่สุดคือ ulti มันหนีไม่พ้นอยู่แล้วทุกคนตัวทำ damage ทุกตัวเนี่ยคือยังไงก็ต้องอัพ ulti ให้เยอะที่สุดใช่ไหมเพื่อความแรงนะครับและ ulti นี่ดีมากๆด้วยนะครับเป็น ulti หมู่ไม่พอมีลบ buff มีลบโล่อีกนะฮะแล้วลำดับที่2เนี่ยนะครับทุกคนที่ควรอัพให้สูงๆเนี่ยก็แน่นอนว่าคือ skill 2แหละนะครับเพราะนี่ก็จะเป็น damage หลักของตัวนี้อีก skill หนึ่งเลยนะครับทุกคนส่วนลำดับต่อมาเนี่ยผมให้เป็น skill 3นะครับ skill 3เนี่ยจะมีเรื่องเบรกด้วยยิ่งอัพเยอะยิ่งเบรกง่ายนะครับทุกคนอันนี้ก็จะดีมากๆเพื่อที่เราจะได้ เบรกบอสให้เร็วที่สุดนะครับส่วน skill 1เนี่ยก็อัพเท่าที่อัพได้นะฮะเรียงอย่างนี้นะครับ ulti skill 2 skill 3แล้วก็ skill 1นั่นเองนะครับทุกคน skill ulti กับ skill 2เนี่ยก็อัพให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับส่วน skill 3ก็ อัพขึ้นมาให้ได้สัก7สัก8ก็จะดีมากทุกคนเพื่อเบรกดีที่สุดนะครับส่วน skill 1เนี่ยอัพแค่6ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับทุกคนโอเคไปดูเรื่องของ memory กันเลยครับผมแน่นอนว่าตัวละครที่เป็นกายภาพแบบ pure ๆเลยอย่างโทจิเนี่ยทุกคนคือ memory มันก็หนีไม่พ้นที่ว่าจะต้องแบบอันที่มันเพิ่มกายภาพเยอะๆใช่ไหมทุกคนดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าอันที่ดีที่สุดเลยจริงๆอ่ะก็คงจะเป็นอันนี้นะครับพี่น้องใจตรงกันซึ่งแน่นอนว่าอันนี้ถึงแม้ว่า stat อ่ะเรื่องของการเพิ่มกายภาพเนี่ยจะไม่ได้สูงที่สุดใช่ไหมทุกคนเพราะว่า มันจะมามีเรื่องติดของเรื่องคุณไสยมาด้วย ซึ่งจะไม่จำเป็นเลยสำหรับโทจิเนี่ยแต่ว่า skill ของอันนี้คือเด็ดมากๆทุกคน โดยเฉพาะ skill แรกเนี่ยเป็นการเพิ่ม damage กายภาพสูงสุดแหละทุกคนมันคล้ายๆกับเหนือกฎเกณฑ์เป็นเวอร์ชันกายภาพแหละอันเนี้ยนะครับอันนี้คือเพิ่ม 85% กายภาพนะครับทุกคนเวลาใช้ ulti แล้วไม่พอที่สำคัญมากๆคือตรงนี้นะครับทุกคนคือเมื่อเราตีติดคีเนี่ยจะมีการเติมเกจ ulti เรา 200 นะครับทุกคนคือจะเห็นว่าโทจิเนี่ยเกจ ulti เต็มยากหน่อยนะครับเพราะว่ามัน 1,300 กว่าใช่ไหม 1,353 ป่ะนะครับซึ่งการที่เราตีคีเนี่ยซึ่งตัวละครนี้เราพยายามเราจะให้มันคลีบ่อยอยู่แล้วนะครับทุกคนก็มันโอกาสคีมันก็จะเยอะอยู่แล้วด้วยเพราะมันมีตีทำให้ศัตรูติดคีง่ายขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็จะช่วยให้เราเติมเกจ ulti ได้เร็วมากดังนั้นไม่ต้องสืบเลยว่า memory นี้คือดีที่สุดสำหรับโทจิแน่นอนนะครับทุกคนส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับการละเล่นของผู้แข็งแกร่งนะครับทุกคนอันนี้นะครับก็จะเป็นอันที่เพิ่ม stat กายภาพสูงสุดแล้วนะครับทุกคนคือเนี่ยที่เลเวล40เนี่ยปาเข้าไป30แล้วแต่จะเห็นว่าคือนั่นแหละมันเพิ่มกายภาพอย่างเดียวมันก็เลย stat มันก็เลยสูงมากๆนะครับทุกคนและ skill ของมันเนี่ยก็โอเคมากนะครับทุกคนคือเพิ่ม 65% 2 turn เนี่ยกายภาพเนี่ยแล้วก็แค่ใช้ skill ก็พอแล้วอันนี้ก็คือยังไงก็เป็นตัวเลือกอันดับ 2 เลยอันนี้ดีมากๆนะครับแถม skill หลังจากเลือดต่ำกว่า 50% มีการเพิ่มหลบมาด้วยเนี่ยก็คือโอเคมากๆส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับวัยเยาว์นิรนามอันนี้ก็เพิ่ม stat อาจจะไม่ได้เยอะมากทุกคน stat อาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่า skill เนี่ยก็ดีมากทุกคนมีการเพิ่ม 70% ไปเลยนะครับเวลาที่เรา ulti แล้วมันจะมีการเพิ่ม 30% ขึ้นมาแถมอีกนะครับถ้าเลือดเราน้อยกว่า 50% ด้วยนะครับทุกคนแล้วเนี่ยคือก็รวมกันคือ 100% เลยแต่ว่า 50% ต่ำกว่า 50% ลงไปก็ค่อนข้างที่จะหาโอกาสใช้ยากนิดนึงมันคุมยากนะทุกคนเนาะว่าเรื่องของเลือดนะแต่ว่ามันก็จะมีแถมมาตรงที่ว่าโอเคมันจะมีการติดคืนชีพมารอบหนึ่งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งของโทจิที่ดีมากๆเหมือนกันนะฮะต่อมาเลยก็จะเป็นเรื่องของ memory ระดับ SR นะครับทุกคนก็จะมีอันนี้ตู้พระเนี่ยอันนี้ดีมากๆนะครับทุกคนเพราะว่าเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเพิ่มกายภาพอย่างเดียวอันนี้คือยังไงมันก็แปลว่ามันตรงนะทุกคนนะถึงแม้ stat มันจะไม่เยอะมากนะครับแล้วก็เวลากด ulti เนี่ยจะมีเพิ่ม damage 65% ด้วยอันนี้ก็คือ perfect นะครับและไม่พอเนี่ยเวลาเริ่ม wave เนี่ยทุกคนมันจะติดทำให้ศัตรูเนี่ยโดนกายภาพแรงขึ้น 30% ทั้งทีมด้วยนะครับอยู่2 turn ด้วยอันนี้ดีมากๆนะครับโดยเฉพาะกับการเคลียร์ด่านเนี่ยที่เป็น wave ทั้งหลายเนี่ยอันนี้คือค่อนข้างดีเลยสำหรับทีมกายภาพนะครับต่อมาก็จะเป็นอันนี้นะครับอันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นอันที่เพิ่มกายภาพได้ดีมากสำหรับ SR นะครับ 65% เลยแต่ว่า auto เนี่ยอาจจะเป็นปัญหานิดนึงทุกคนเพราะว่ามันจะติด stealth ให้กับเพื่อนร่วมทีมคนอื่นเรานอกจากเราใช่ไหมก็คือติด stealth ก็คือทำให้มันมีเพื่อนร่วมทีมเรามีโอกาสที่จะโดนตีน้อยลงนะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะทำให้ศัตรูมาตีเราเป็นการพิเศษนะครับทุกคนอันนี้ก็อาจจะเสี่ยงนิดนึงแต่ว่าเรื่องของ skill แรกกับ stat เนี่ยโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับทุกคนต่อมาเลยนะครับทุกคนถ้าไม่มีที่ผมพูดมาทั้งหมดเลยจริงๆก็ใช้ไปในนี้ได้นะครับอันนี้คือการ free to play 100% เลยนี่นะครับขอแค่เราผ่านด่านเนี้ยนะครับทุกคนเราก็ได้ memory นั้นมานะฮะตัวเลขเนี่ยน้อยมากทุกคนแต่ว่านั่นแหละนะครับสำหรับไม่มีตัวเลือกจริงๆเนาะก็จะมีการเพิ่มกายภาพที่ 8% นะครับทุกคนแล้วก็ส่วน skill ที่2เนี่ยจะมีการทำให้เราเนี่ยโดนเรื่องของพวก damage สายเวทเบาลง 25% 3 turn ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลือกสุดท้ายจริงๆนะฮะถ้าไม่มีใช้นี้ได้นะครับไปต่อกันที่เรื่องทีมกันเลยนะครับทุกคนก็อย่างที่รู้กันนะครับผมเปิดไม่ได้ก็ขออนุญาตใช้ตัวลูกมาเป็นตัวแทนแล้วกันตัวแทนพ่อนะฮะก็แน่นอนว่าอย่างหนึ่งเลยที่เราต้องมีก็คือตัว sup ใช่ไหมทุกคนตัว sup ที่สำคัญมากๆของโทจิเนี่ยนะครับทุกคนแน่นอนว่าเราก็ต้องดูตัวละครดูสิ่งที่สำคัญกับเขานะครับหนึ่งก็คือพวกตัวที่เพิ่มกายภาพทั้งหลายหรือเพิ่ม damage เฉยๆก็ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของตัวที่มันมีการเพิ่มคีให้ได้เนี่ยอันนี้จะ perfect มากนะครับดังนั้นคู่หูที่เหมาะมากๆนะครับก็ได้แก่เมกุมิกลางอาณาเขตนั่นเองนะครับตัวละครนี้เป็นคู่หูที่ดีมากๆนะครับพ่อลูกก็คู่กันแหละนะฮะก็แน่นอนว่าตัวละครนี้คือตีเป็นกายภาพซะส่วนใหญ่ด้วยนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ skill 3เนี่ยแหละหลังจากคือก่อนกลางอาณาเขตเนี่ยก็มีการทำให้ตีกายภาพแรงขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่หลังกลางอาณาเขตแล้วเนี่ยทุกคนคือเพิ่ม damage กายภาพ 60% นะครับทุกคนคืออันนี้คือดีมากนะฮะคือติด debuff ไว้กับบอสเงี้ยแล้วคือโทจิจะตีแรงขึ้นมากจุดนั้นนะครับก็ไม่ต้องสืบนะครับเรื่องของกลางอาณาเขตเรื่องของ skill อื่นๆเนี่ยก็ดีมากอยู่แล้วนะฮะนี่คือคู่หูที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆก็คืออาอิโทโดนะครับตัวแดงนะฮะอันนี้ก็เอามาใช้ร่วมกันได้นะครับทุกคนคือมันจะมีเรื่องของการ buff ให้ buff best friend อะ <laughs> best friend นะฮะจะเป็นการแจกคีนะครับทุกคนให้เพื่อนนะฮะก็และแถมมีการเพิ่ม damage กายภาพให้เพื่อนด้วยนะครับคือเนี่ยตรงนี้นะครับเพื่อนเราเนี่ยตัวที่เป็น best friend เนี่ยจะได้โอกาสคีเพิ่มมา 20% 3 turn นะครับทุกคนก็ แถมไม่พอมีการเพิ่ม damage กายภาพให้ตัวเพื่อนซีด้วยนะครับทุกคนก็คือตอนแรกตั้งใจเอามา buff ยูจิใช่ไหมแต่ว่านี่แหละก็เอามา buff โทจิได้เหมือนกันนะครับมีการเพิ่มกายภาพด้วยนะฮะก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับทุกคนต่อมาเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว sup ที่แทบจะดีที่สุดสำหรับโทจิหรือหลายๆตัวเลยแหละนะทุกคนนะก็แน่นอนหรอกตัว sup นี้มันเก่งมากๆนะครับโมโมนิชิมิยะนั่นเองนะฮะก็สำคัญคืออย่างที่ผมบอกไปคือตัวต้องการคีมันไม่ต้องสืบอยู่แล้วตัวละครเนี้ยคือตัวไหนก็ตามที่ต้องการคีอ่ะโมโมจะสำคัญหมดเลยทุกคนเพราะว่ามี skill 3ที่เนี่ยแหละทุกอย่างกับการคีเนี่ยนะครับทุกคนทั้งเพิ่มโอกาสคีเพิ่ม damage คีทำให้คีง่ายขึ้นนะครับไม่พอ skill 2มีเพิ่ม damage มีทำให้เบรกง่ายขึ้นอีกนะครับคือแทบจะไม่ต้องสืบหรอกว่าตัวละครเนี้ยถ้าเป็นเรื่องของตัว sup เนี่ยทุกคนมันแทบจะติดทุกทีมแหละนะครับโอเคก็ต่อมาก็จะเป็นเกโทเขียวนะครับทุกคนคือเกโทเขียวเนี่ยข้อดีคือจะเป็นตัวละครที่ คือเป็นการตีทั้งกายภาพทั้งสายเวทอยู่แล้วนะครับตัวละครเขาเนี่ยแล้วก็มีการติด debuff ทำให้เพื่อนเราตีกายภาพแรงขึ้นด้วยนะครับทุกคนอันนี้ก็คือเก็บ stack ไปถึงแม้ว่าอาจจะไม่ตรงมากตรงที่โทจิเนี่ยไม่ใช่ตัวเขียวนะครับทุกคนแต่ว่าเรื่องของการ debuff ที่ทำให้ศัตรูโดนกายภาพแรงขึ้นเนี่ยค่อนข้างเป็น debuff ที่หายากแถมไม่พอเนี่ย เกตโทเองก็เป็นตัวที่ตีกายภาพได้แรงมากๆตัวหนึ่งนะครับทุกคนเพราะว่าประสานทั้งคู่เลยโดยเฉพาะ ulti เนี่ยออกเป็นกายภาพ แบบเท่าๆกันเลยทุกคนดูดิ753กับ900เนี่ยนะครับทุกคนก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แน่นอนเอาไปใส่ทีมกายภาพได้อยู่แล้วนะครับส่วนตัวเลือกเดิมๆก็เหมือนเคยนะครับจานใหญ่นานามิเนี่ยยังไงก็ลงได้โมโมเขียวก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับส่วนตัวที่ไม่มีประโยชน์กับโทจิเลยก็จะเป็นยูกิไคโตะเนี่ยทั้ง2ร่างเลยทุกคนไม่มีประโยชน์นะครับเพราะมันจะไปเพิ่มไปทางไสยเวทมากกว่าแต่ว่าโอเคแล้วคำถามคือถ้าอยากจะเล่นตัว damage คู่ด้วยอีกตัวเนี่ยจะเป็นใครได้บ้างทุกคนคือ อย่างแรกเลยผมต้องบอกก่อนว่าโทจิเนี่ยคือเป็นตัวแบบ carry เลยทุกคน damage เนี่ยแรงมากๆอยู่แล้วแทบจะเล่นตัวคนเดียวได้เลยนะครับถ้าเราเอาตัว sup ไป3ตัวก็โอเคอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าอยากเอาตัว damage ไปเสริมเนี่ยก็จะมี option ดีๆก็แน่นอนพวกตัวกายภาพทั้งหลายยูจิเขียวยูจิแดงเนี่ยใช้ได้หมดนะครับโทโดทั้งหลายเนี่ยรวมไปถึงยูตะเนี่ยก็เป็น option ที่ไม่เลวนะครับเพราะว่ามีการใช้ skill 3ที่เป็น skill ตีแบบฟันอันนั้นก็เป็นกายภาพที่แรงมากเหมือนกันแต่ไม่พอมีเรื่องของการติด debuff ให้เพื่อนคีง่ายขึ้นเนี่ยนะครับโทจิจะได้ไม่ต้องเสีย turn ไปใช้ skill 1เพื่อติด debuff นะครับแถมมันติด debuff หมู่ด้วยของยูตะเนี่ยนะฮะส่วนเรื่องของ showcase เนี่ยทุกคนอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะอาจจะไม่มีการ showcase นะครับสำหรับคลิปนี้แต่ว่าผมจะทิ้งท้ายให้กับประเด็นที่ว่าสรุปแล้วโทจิเนี่ยสุ่มดีไหมทุกคนมีประโยชน์ไหมจำเป็นจะต้องเปิดหาไหมทุกคนอันนี้คือเรื่องที่หลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหม อย่างแรกที่สุดผมก็ต้องพูดข้อดีก่อนนะครับแน่นอนว่าตัวละครนี้ข้อดีแบบหลากหลายนะครับทุกคนก็คือเรื่องของการลบ buff ตีทะลุโล่เนี่ยทุกคนโดยเฉพาะลบ buff เนี่ยคือมันสำคัญมากๆที่จะเอาไปใช้ในการเคลียร์ด่านบางด่านที่มันบอสมันมีเรื่องของการ buff ที่มันโกงมากๆเนี่ยเราล้าง buff ตรงเนี้ยแล้วเราตีเข้าสบายมากทุกคนอันนี้คือดีมากไม่พอพวกบอสที่เป็นเหมือนบอสปูที่มันมีโล่กันทุกอย่างเนี่ยเราก็ตีแล้วก็ลบทิ้งได้นะครับโทจิจะมีประโยชน์กับด่านพวกนั้นเป็นพิเศษเลยแหละพวก content แบบนั้นนะครับรวมถึง content ที่จะมีบอสที่มันแบบกันเรื่องของสายเวทเป็นพิเศษอะทุกคนซึ่งไอ้บอสพวกนี้บางตัวก็โดนกายภาพแรงขึ้นด้วยบางตัวก็แค่ลด damage คูณใส่เฉยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นคือโทจิคือกินเรียบนะครับสบายเลยนะฮะ แต่ก็ต้องพูดถึงข้อเสียด้วยใช่ไหมทุกคนหนึ่งเลยอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยคือโทจิเนี่ยเป็นสีแดงเนาะทุกคนเนาะสีแดงเนี่ยเป็นสีที่มีการแข่งขันสูงมากๆนะครับตัวละครเก่งๆเพียบไปหมดเลยนะครับยิ่งโดยเฉพาะกับคนที่เปิดยูตะไปแล้วเนี่ยบางทีอาจจะลังเลมากๆนะครับเพราะว่ายูตะก็เป็นสีแดงที่เก่งมากๆอยู่แล้วแล้วไม่พอเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปคือสุดท้ายแล้วโกโจกลางอาณาเขตเนี่ยตัวที่จะเป็น อันดับหนึ่งของเกมพักใหญ่ๆนะครับทุกคนตัวนั้นก็เป็นสีแดงอีก และตัวนั้นเก่งเวอร์เลยทุกคน <laughs> แบบโกงเวอร์นะฮะก็จะทำให้แน่นอนว่าโทจินะจะมีการแข่งขันกับตัวละครสีแดงเก่งๆด้วยกันเนี่ยทำให้เขาอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกอันดับหนึ่งเสมอไปนะครับทุกคนซึ่ง พอสรุปกันแล้วเนี่ยนะครับทุกคนคือว่าถ้าเราไม่ได้เล่นทีมกายภาพ เต็มๆเนี่ย บางทีเนี่ยอาจจะไม่มีประโยชน์ขนาดนั้นนะครับสำหรับโทจิเนี่ยนะฮะแต่ถ้าเราชอบเล่นทีมกายภาพจริงๆนะครับก็โทจิยังไงก็ต้องมีแหละนะครับทุกคนและนั่นก็คือข้อดีข้อเสียนะครับทุกคนส่วนเรื่องการที่เราจะสรุปว่าเราจะสุ่มดีไหมเนี่ยทุกคนอันนี้คือใช้เรื่องของข้อมูลตรงนี้ไปประกอบการตัดสินใจกันแล้วกันนะครับทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับใครที่ดูชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ